กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิลัยให้โชคทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันนะครับช่วงบ่ายๆนะครับแดดลมล่มตกกัน นะครับกับแอดวิไลนะครับ มื้อนี้ครับ สิพา FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับมาติดตามตัวเลขแนวทางกัน เป็นตัวเลขแนวทางครับของแอดวิไลเองนะครับหลังจากปล่อยชุดบนไปแล้วนะครับ ยังเหลือชุดล่างนะครับ สำหรับชุดล่างนะครับ FC ที่ติดตามกันก็คือสีรูดีนะครับจับคู่เราหลุดไปนะครับแต่ว่าเลขวิ่งเข้ามานะครับแนวทางแตก 78เลขวิ่งมานะครับมา7นะครับ7มานะครับสำหรับเลขวิ่งชุด ล่างนะครับของแอดวิไลเองนะครับหลังจากเขาปล่อยชุดบนไปแล้วนะครับ สำหรับชุดบนนั่นเขาเป็นตัวกลับครับเข่า62แนวทางนะครับชุดบนเฮานะครับ626แต่ว่าแนวทางของแอดวิไลเข่า62เขาเป็นตัวกลับนะครับก็น่าเสียดายนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับ บ่เข้าตัวตรงก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับเพราะว่ามันเข้าเป็นตัวกลับ บ่เป็นหยัง ครับสำหรับชุดล่างมื้อนี้เสี่ยวมาฝากมาตอน FC นะครับ แอดวิไลคิดว่างวดนี้ จับคู่น่าจะไม่พลาดนะครับ คิดว่า อาจสิมาตรงๆแน่นอนนะครับ คุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเอาน้องหมากับเฮานะครับ FC <laughs> เฮาอีหยังเนาะบ้านนี้เฮาอยู่ในน้ำพุ่น ขอน้องหมาเพิ่นมาเลี้ยงนะครับ FC หลายปีแล้วนะครับแอดวิไลบ่ได้เลี้ยงหมา ก็เลยว่าอยู่ทงนะครับกับพ่อได้ให้เฮาล่ะครับเนี่ย ขอน้องหมาเพิ่นมาเลี้ยง ครับพ่อได้เฝ้าไก่เฝ้าหน้านะครับเฝ้าสวนยางนะครับ ช่วงนี้ทางบ้านแอดวิไลก็ เข้าลักขี่ยางกันหลายนะครับ FC แต่ว่าก็ยังบ่ทั้งมาถึงสวนแอดวิไลหรอกนะครับ ลักขี่ยางกันนะครับ มีข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็บ่รู้ว่าเป็นวัยรุ่นกลุ่มใดแต่ว่าเขาเจ้าก็ว่าเห็นตัว อยู่นะว่าบ่มีหลักฐานแต่ฮู้ว่าลักนะครับ ช่วงนี้เดือน2เดือนมานี่นะครับลักขี่ยางกันหลาย นะครับ ก็เลยคิดว่าอยากหาน้องหมามาเลี้ยงนั่นล่ะ FC พอได้เฮาได้หอน นะครับ หลายปีแล้วว่าได้เลี้ยงน้องหมา เอาครับคุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ ให้ทางแอดวิไลครับได้สอหาแนวทาง บ่ว่าสิเป็นสำนักเก่าสำนักใหม่นะครับ ก็คิดว่าดีจังเอามาฝาก FC กันนะครับเอามื้อนี้มาเบิ่งชุดล่างของแอดวิไลกัน หลังจากชุดบนปล่อยไปแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอว่าเป็นนะครับ ช่วงแอดวิไลเขียนอยู่นี่ก็เขียนตามหลังได้เลยนะครับ มื้อนี้เอาชุดล่างมาฝากกัน ชุดบนปล่อยไปแล้วนะครับแนวทางของแอดวิไลเองนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาในเด้อครับ FC ครับคอมเมนต์มาแน่นะครับอยากได้ชุดใดแน่นะครับ คือแอดวิไลเว้าบางเที่ยบางที่กะแอดวิไลกะ หลายสำนักนะครับ บ่รู้ว่า FC สิต้องการสำนักใดก่อนนะครับ ติดต่อไปหลายสำนักแล้วล่ะครับแต่ถ้าสำนักใดมาเร็วก็คือ ทางแอดวิไลก็ลงให้เร็วเลยนะครับ ไม่รอรี สำนักใดมาช้าก็ปล่อยให้ช้านะครับ วิลัยให้โชคนะครับ1 เมษายน 2567ล่างนะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดี จุดบทปล่อยไปแล้วนะครับ ชุดล่างเขาตะเล็กวิ่งนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือ16 มีนาคมครับ7มาเต็มๆอยู่สำหรับเลขวิ่งชุดจับคู่เข้าหลุดไปนะครับ วิ่งล่างครับงวดนี้นะครับจวดจากกันเลย วิ่งไปที่ วิ่งครับงวดนี้ทางแอดวิไลคำนวณได้มากนะครับ วันนี้แอดวิไลวิ่งนะครับ สีส้นกับสำนักใดแน่บอนะครับ4 กับ 9นะครับ วิ่ง4 กับ 9เด้อครับ เดี๋ยวชุดจับคู่นะครับ4 กับ 9จับคู่ให้นะครับ ครับคู่แรกครับ 0 4 0 6ครับ 08 02งวดนี้นะครับ FC เพิ่นสิว่าเอาแอดวิไลบ่ลงยืนหลักให้บ่ยืนหลักให้เด้อครับงวดนี้เพราะว่ายืนหลักเฮ็ดให้หลักเฮาเป๋นะครับ เฮ็ดให้หลักเป๋ก็แอดวิไลเลยก็เลยสิบ่ ลงนะครับให้นะครับ10หลัก10หลักหน่วยคือสิบ่ลงให้นะครับสิปล่อยตั้งแต่เลขวิ่งนะครับ FC เพิ่นสิเข้าใจผิดก็เลย ตอบก่อนคอมเมนต์นะครับ สิบ่ยืนหลักนะครับเพราะว่าคือจังบนนะครับแอดวิไลฟันไป62นะครับปล่อยมา62แต่แนวทางออก26ยืนหลักเข้ายังบ่นิ่งนะครับขอบ่ปล่อยหลักหน่วยหลัก10นะครับงวดนี้นะครับสิเอาตั้งแต่เลขวิ่งแล้วก็ประกบคู่ให้เลยนะครับ ครับมาเบิ่งต่อไป จับชุดเต็มให้นะครับแต่ว่าสิมีตัวเน้นให้คือเก่านะครับ94นะครับ 96 98 92 มีตัวเน้นให้คือเก่านะครับ FC บ่ต้องตกใจนะครับ คือเป็นจังขึ้นลงให้ชุดเต็มนะครับ เขาแจ้งให้ทราบเลย เพราะว่าผู้เพิ่นอยากได้ชุดเต็ม ผู้เพิ่นอยากไปตัดเองก็มีนะครับ ตัดเองเลยก็ได้ 74 ครับ 76 บ่มักที่แอดวิไลเน้นนะครับ FC สามารถตัดเอาเองได้ 78 72 FC มาคู่ใดคอมเมนต์มาบอกในเด้อครับ 12 ชุดเหมือนเดิมนะครับ กับเพียงแต่แน่แต่แปลกว่างวดนี้แอดวิไลบ่ลง หลักสิบหลักหน่วยให้นะครับ คือจับคู่ให้เลย เขายืนหลักนั่งบ่นิ่งนะครับFC คุณพ่อคุณแม่ก็เข้าใจตามนี้ ครับ ชุดเต็ม แต่ว่าแอดวิไลก็มีตัวเน้นให้อยู่นะครับอาจใจเย็นนะลมนะครับ FC ลม ลมลมลมนะครับเขียนแล้วแล้วเดี๋ยวปรับงูกล่องให้ FC ขยายให้แคปหน้าจอตัวใหญ่ๆนะครับ เอาแนวทางครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลขอทวนตัวเลขนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา8นาทีตรงแค่นั้น แนวทางวิไลให้โชคครับเป็นชุดล่างเด้อครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ ล่าง อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าบนเขาปล่อยไปแล้ว แนวทางนะครับ วิ่งไปที่ 4 กับ 9 นะครับ 4 กับ 9 นะครับ4 กับ 9 จับคู่ครับเป็นชุดเต็มนะครับ 04 06 08 02 ครับ 94 96 98 92 74 76 78 72 นะครับเอา กสิประมาณนี้ ครับมีตัวเด่นให้นะครับ FC ว่าต้องตกใจนะครับ มีตัวเด่นให้ นะครับ มีตัวเน้นอยู่ FC ก็คือแอดวิไลบอกค่ะบ่มักแอดวิไลเน้นให้ สามารถเลือกได้เลยอยู่ในนี้นะครับ คิดว่าเลขวิ่งก็สิมาให้เห็นคือเก่าครับสองตัวมาตัวแน่นอนครับ เด่นไปที่ 72 ครับคู่แรก คู่ที่สองครับ เด่นที่ 92 คู่สามครับ 96 คู่ที่ 4 ครับ คู่สุดท้ายนะครับ แอดวิไลขอเด่นนะครับ 02 อีกคู่หนึ่งนะครับมี 02 มี 96 92 72 นะครับ แต่ว่าแอดวิไลคิดไปคิดมานะครับ FC ย่านเป็นแบบนี้นะครับ FC ก็เลยสิขอตัวกันอีกจะคู่แน่นะครับ FC ขอเด้อครับ FC เด้อเพื่อมีผู้มักนำตัวกันนะครับแอดวิไลคิดไปคิดมายันตัวนี้มากกับทอกันนะครับ ตัวใดที่ครับ FC กัน ขอกันไว้ในจักตัวนะครับ FC คู่เดียวนะครับ กันครับ FC แอดวิไลขอกันว่า ย่านเป็นแบบนี้ไหมครับ ย่าน 42 มากกระทอกันนะครับ ความคิดลึกๆของแอดวิไลนะครับ เอาครับ แนวทางตัวเลขนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยไปแล้ว ทวนตัวเลขให้ฟังไปแล้ว เด่น 4 คู่นะครับถ้าแอดวิไลเด่นคุณพ่อคุณแม่บ่มักนะครับ เด่นเอาไม่ก็ได้คัดเอาเลยนะครับ ในชุดเต็มแอดวิไลเด่นครับ 02 92 72 96 ย่าน 42 มากก็เลยกันให้ FC นะครับกันไปที่ 42 เอาครับ มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับฝากตอนกันกับประมักปล่อยผ่านแนวทางนำเสนอเป็นแนวทางนะครับ แต่ว่าแอดวิไลคิดว่างวดนี้ สุดจับคู่ของแอดวิไลคิดว่าบ่พลาดนะครับ งวดที่แล้วมาตั้งแต่เลขวิ่งนะครับสิวเสียดครับ57มีนะครับ FC 76มีนะครับ ประมาณนี้นะครับ75 76มีเบิดบ่มีแต่78นะครับ FC งวดที่ผ่านมาน่าเสียดายแต่ว่างวดนี้78พยังมาอีกอยู่เด้อนี่ครับ FC ตามสูตรนะครับ ตามสูตร สูตรมายังไงเราต้องนำเสนอแบบนั้นนะครับ FC เอามักชอบเขาก็จังตามบ่มักปล่อยผ่านครับ แนวทางก็คือแนวทางเอาสุดท้ายนี้นะครับให้ FC ทั้งช่องครับ คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งกันครับตัวเลขแนวทางครับแอดวิไลนะครับทวนให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับสุขๆมันๆกันสุขุสุคนกับแนวทางชุดล่างอย่างเดียวของทางแอดวิไลเองนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ